คอร์สนี้นะครับจะรวมทุกศาสตร์ทุกกลยุทธ์การทำกำไรโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว คุณก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Money Mentor นะครับ วันนี้ผมมาประกาศเปิดคอร์สตัวใหม่คอร์สตัวนี้นะครับ คุณขายของออนไลน์ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเอง แพ็คของเอง ส่งของเอง และอีกหนึ่งเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ปวดหัวมากๆเลยนั่นก็คือตอบแชทลูกค้า เราไม่จำเป็นต้องตอบแชทลูกค้า เราก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านด้วยวิธีนี้ได้ครับ และคอร์สตัวนี้ชื่อว่าคอร์ส Shopee เสือนอนกินนั่นเอง ซึ่งเราจะไปทำการ dropship บน Shopee นะครับ Shopee เนี่ยมีผู้ดาวน์โหลดมากกว่า สิบ ล้านดาวน์โหลดครับ แล้วลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อสินค้าของเราบน Shopee โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตอบแชทเลยซะด้วยซ้ำไป และถ้าเราสามารถเปิดร้านค้าบน Shopee ได้สำเร็จแล้ว ยอดขายจะหลั่งไหลเข้ามาไม่มีวันจบ นอกจากเราจะไปสอนในการเปิดร้านค้าบน Shopee แบบจับมือทำแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับที่เราจะสอนคุณเปิดนั่นก็คือช่องทางการ dropship บน Shopee ซึ่งช่องทางนี้เนี่ยถ้าเกิดเราของไม่เป็นเราไม่สามารถ dropship ได้เลย แต่คิวมีวิธีครับที่จะทำให้คุณสามารถ dropship บน Shopee ได้ และยังไม่พอนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สนี้ไปนะครับ นั่นก็คือโปรแกรมที่สามารถลงสินค้า หนึ่งร้อย ชิ้นได้ในเวลา หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองครับผม คือการขายของออนไลน์เนี่ยเรื่องที่ยากที่สุดหนึ่งเรื่องนั่นก็คือการลงสินค้า ถ้าเราแบบลง สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น เราเหนื่อยแล้ว เราก็ไม่อยากขายใช่ไหมครับ เราจะไปลงเองทำไมครับ เราใช้โปรแกรมตัวนี้ก็ลงสินค้าให้เราได้ง่ายๆแล้วครับผม ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และยังไม่พอแค่นี้นะครับ ในคอร์สตัวนี้เนี่ยยังสอนวิธีการยิง ad Shopee เราลงสินค้าไปแล้วคิวเราขี้เกียจรอเรามีเงินน่ะ เราก็สามารถใช้วิธีการยิง ad เพื่อกระตุ้นยอดขายได้อย่างรวดเร็ว และบวกกับอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือ Shopee สายเทาครับ ถ้าเราเล่นสายเทาให้ถูกวิธี ลูกค้าจะเข้ามาซื้อสินค้าเราง่ายขึ้นครับผม และเราไปดูรีวิวของนักเรียนที่เรียนคอร์สนี้ของคิวกันครับ และอันนี้ก็คือรีวิวจากผู้เรียนที่เรียนคอร์สนี้ของคิวนะครับผมนี่เลยนะครับ ยอดถล่มทลายช่วง เก้าจุดเก้า ขายดีจนเลเวลเลื่อนกันเป็นว่าเล่นเลยครับ วันเดียวเนี่ยยอดขายเกือบ สองหมื่น บาทครับผม ตัวนี้นะครับที่เราต้องปิดชื่อผู้เรียนแล้วก็รายการสินค้าของผู้เรียน เพราะว่าเขามีร้านค้าอยู่ในนั้นไงครับ การที่เราแสดงสินค้าให้กับทุกคนได้ดูออกไปนะครับ อาจจะไปแย่งยอดขายของเขาก็ได้ ฉะนั้นนะครับคิวก็ต้องให้เกียรติผู้เรียนของคิวด้วย ต่อมาครับคนนี้ครับเงินจะโอนเข้า Seller Balance เนี่ยที่บัญชีของเราอัตโนมัติใช่ไหมและโอนทุกวันพุธใช่ไหมครับ คือคิวเนี่ยไม่ได้สอน Shopee อย่างเดียวนะครับคิวสอน Lazada ด้วย ซึ่งเขาอาจจะจำสับสนนะครับ เพราะ Lazada เนี่ยโอนให้ทุกวันพุธอัตโนมัติ แต่ Shopee เนี่ยกดได้เลยนะครับผมคิวก็บอกว่าโอนถอนฟรีไปเลยครับ สิบสี่ ครั้งครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งสินค้า เจ็ดพัน กว่าบาทชิ้นเดียวดีใจมากครับ และ หนึ่ง ชิ้นนะครับที่คิวสอนนะครับในการลง เจ็ดพัน บาทเนี่ยเขาได้กำไร สิบ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยลองไปคำนวณกันดูครับมาอีกหนึ่งคนครับคนนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับผมมียอดสามออเดอร์ครับ สองหมื่น กว่าบาทแล้วกำไรวันนี้วันเดียวครับ สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อวันโดยที่ไม่มีสินค้าอยู่ที่ตัวเองเลยได้กำไรขนาดนี้ครับผมคอร์สนี้นะครับรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมูลค่ามากกว่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดใครพิมพ์สนใจแล้วทักแชทมาตอนนี้ครับจากมูลค่า สามหมื่นเก้าพัน เหลือแค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอครับคุณยังได้รับของแถมคอร์สพิเศษมูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาทครับคอร์สตัวแรกที่คุณจะได้รับกลับไปนั่นก็คือคอร์สการขายของบน Marketplace คอร์สตัวนี้เนี่ยคิวได้สอนตัวแทนมากกว่า สองหมื่น คนและสามารถสร้างยอดขายต่อปีได้มากสูงสุดถึง สามสิบ ล้านบาทครับวิธีการทำให้แชทแตกแบบออร์แกนิกตัวนี้แถมให้ฟรีๆครับอย่างที่สองครับคอร์สที่คุณจะได้ไปนะครับนั่นก็คือคอร์ส TikTok หลักล้านนั่นเองนะครับผมคิวจะสอนวิธีการทำคลิป TikTok ให้มียอดล้านวิวแล้วก็มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนว่าเราจะมีการทำยังไงให้ลูกค้าชอบ TikTok ช่องเรานั่นเองและคอร์สสุดท้ายคอร์สนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือ ห้า วันสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพครับตัว ห้า วันสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพตัวนี้นะครับจะสอนว่า ห้า วันเนี่ยเราจะมี mindset แบบไหนเราควรทำยังไงเมื่อเรารับเงินลูกค้ามาแล้วเนี่ยเราควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายยังไงและในคอร์สตัวนี้เนี่ยยังมี Excel รายรับรายจ่ายที่คิวเอาไว้ใช้เพื่อที่จะกันกำไรของคิวไปทำการต่อยอดจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือทำการยิง ad เพื่อให้ทุนเราไม่จมไม่หายเราต้องมีวิธียังไงในคอร์สนั้นก็ให้แบบฟรีๆครับอย่าลืมนะครับพิมพ์สนใจแล้วทักแชทมาตอนนี้คุณได้ของแถมไปทั้งหมดเลยคิวจำกัดแค่เพียง ยี่สิบ สิบ เท่านั้นครับถ้าเต็มคิวขอขออนุญาตขอปิดการรับและโอนเงินคืนกับทุกคนที่เกินขึ้นมานะครับคอร์สตัวนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเครื่องมือในการสร้างบ้านคิวได้ให้เครื่องมือการสร้างบ้านของคุณไปแล้วครับคุณจะสร้างบ้านหลังเดียวแล้วจะทำรายได้เลยหรือว่าคุณจะสร้างบ้านห้าหลังแล้วทำรายได้บ้านทั้งห้าหลังคุณก็ทำได้ด้วยเครื่องมือที่คิวให้ไปเลยครับผมคุณขายได้เพียงวันเดียวคุณก็ได้ค่าคอร์สคืนไปแล้วครับแล้วเจอกันในคอร์สครับ